ดูจากช่องทาง YouTube ครับ รายละเอียดครบถ้วนครับ แล้วก็มาดูรถจริง แล้วก็รถสวยตรงปกครับ ไว้ใจได้ครับ
ประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับคันนี้ลองดูคันนี้ได้เลยฮะสภาพสวยสดแน่นอนนะครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กนัมดัดแต่งรถโปรรถบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มนะครับผม วันนี้ผมมีรถเข้ามาหนึ่งคันครับเรียกได้ว่าเป็นรถยอดฮิตคันหนึ่งของโปรรถบ้านเลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นรถ Honda Civic FD หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหรือเรียกว่าโฉม Civic นางฟ้านะครับหรือเรียกว่าเป็นนางฟ้าไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับผมคันนี้เป็น Minor Change เนาะไฟท้ายก็จะเป็นไฟแปดเหลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับ รถไม่ไม่เยอะรถประวัติศูนย์นะครับรถมือเดียวป้ายแดงสภาพเดิมๆฮะเป็นตัว E Air Auto ด้วยนะครับผมออปชั่นเต็มมากๆครับแล้วก็สภาพสวยเช่นกันนะครับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปนี่โชคดีสุดๆเลยนะครับ ใครหารถบ้านราคาดีๆลองดูคันนี้ไว้นะฮะเจ้า Civic คันนี้นะครับสภาพสวยแน่นอนนะครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมารับชมสภาพรถคันนี้แล้วก็ออปชั่นต่างๆของเจ้าคันนี้นะว่ามีอะไรน่าใช้แล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวมารับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ Honda Civic FD หรือ Honda Civic นางฟ้านะครับผมนี่โฉมนี้นะครับ ยังไงก็ดีไซน์เขาก็ยังแบบไม่ล้าสมัยเนาะแบบสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ออปชั่นต่างๆสภาพต่างๆถือว่าอยู่สภาพดี ลองดูกระจังหน้าก่อนได้ครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ใส่โลโก้ H แดงมานะครับผมนี่ สวยสดงดงามมากๆเลยนะฮะ ด้านในตะแกรงครับผมเป็นตะแกรงพลาสติกสีดำนะครับผมเป็นลายสปอร์ตนะครับทั้งด้านบนด้านล่างนะครับมีช่องระบายอากาศหมดนะครับแล้วก็ คันนี้มีสเกิร์ตรอบคันนะครับเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับผม มีไฟตัดหมอกในตัวนะครับ โคมไฟหน้าครับ เป็นโคมไฟเดิมจากโรงงานนะครับโคมไฟ Honda Civic FD เนี่ยมันจะออกสี smoke นิดๆนะฮะมันจะไม่ได้ขาวแบบขาวใสซะทีเดียวนะมันจะมีความอมๆสี smoke นิดหน่อยนะครับอันนี้คือของเดิมเขานะครับผม อ่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวบอดี้ทุกอย่างครับอยู่สภาพดีครับผมสีเดิมสีเต็มนะครับ คันนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับโอ้อันนี้ใช้ยางดีเลยครับอันนี้เป็นยางเดซิเบล อี เจ็ดสิบ นะครับผม รุ่นนี้นะครับผมคิดว่าชุดหนึ่งเนี่ยน่าจะมีเกือบเกือบสองหมื่นนะครับเพราะว่ายางโยโกนี้ค่อนข้างแพงนะฮะแต่คุณภาพเขาก็การันตีอยู่แล้วนะฮะ แล้วยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับยางใหม่มากๆถ้ากับยางคันนี้ยังไม่ถึงปีดีนะฮะเพราะว่ามันสัปดาห์ที่สามสิบสองนะครับคือประมาณเกือบเกือบปลายปลายปีที่แล้วนะเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะฮะ ล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กปัดเงาล้อแม็กอันลอยนะครับนี่นะครับปัดเงาเดิมๆจากโรงงานมีก็ตามการใช้งานครับผมแต่ก็โดยรวมถือว่าอยู่สภาพดีนะฮะโช้คกับสปริงเป็นโช้คสปริงเดิมโรงงานนะครับผม โอเคดิสเบรกจานเบรกอยู่สภาพดีมากนะฮะโอ้ใครได้ยางเนี่ยชุดเนี้ย เราไม่เอาออกนะนี่คือของเดิมเขานะครับมายังไงให้แบบนั้นเลยนะฮะ คุ้ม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 มาก กระจกหูช้างหรือว่ากระจกข้างนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดนะครับผมเป็นสีเทาเดิมนะครับ มีไฟในตัวนะครับนี่กันศาสตร์นะครับผมคันนี้มีกันศาสตร์เดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมอ่าเป็นสี smoke และสีเทาๆหน่อยนะฮะ สวยงามมาก part ด้านข้างก็มี skirt นะครับเดี๋ยวที่ผมแจ้งคันนี้มี skirt เดิมรอบคันนะครับ มือจับประตูครับเป็นสีโครเมียมนะครับ ด้านใน Honda Civic นะครับ หนึ่งจุดแปด ตัวนี้ ภายในจะเป็นสีครีมตัดกับสีเทานะครับผมทำให้รถมันดูสะอาดดูใหม่มากๆนะครับน่ะกลิ่นเบาะต่างๆนี่คือถือว่ายังมีกลิ่นของความใหม่อยู่นะฮะ หนังต่างๆครับชิ้นงานโครเมียมต่างๆถือว่าอยู่สภาพดีมากนะครับผมนี่ หนังเดิมโรงงานไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีขาดนะครับ นี่ปุ่มกระจกไฟฟ้าพลาสติกต่างๆถือว่าอยู่สภาพดีแล้วโครงสร้างเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูได้เลย น็อตประตูหน้าฝั่งซ้ายนะครับ น็อตเดิมจากโรงงานนะครับผมไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการทำใหม่นะครับผม นี่ครับเราก็มาดู เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับ รถไม่มีเบียดข้างแปะข้างชนมาครับไม่มีเลยครับผม ดูเบาะด้านใน ดูความใหม่ของเขานะครับดูจากหนังดูจากปีกเบาะเป็นยังไงครับ นี่ ฟองน้ำนะครับไม่มีล้มไม่มีแตกปีกไม่ล้มเบาะไม่หักนะครับผม ทุกอย่างเป็นเบาะสภาพเดิมนะครับสีเบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานไม่ได้มีการทำใหม่นะครับทำความสะอาดอย่างเดียวนะครับผมทำสปาข้างในอย่างเดียวเบาะจะไม่ใช่เบาะไฟฟ้านะครับผมอ่าเป็นเบาะปรับมือนะนี่ scuff plate เดิมโรงงานนะครับเป็น scuff plate มีไฟด้วยนะครับนี่คือของเดิมเขานะครับผม สำคัญครับที่พลาดไม่ได้คือตามรอยต่างๆของหัวน็อตนี่เห็นไหมครับ รถไม่มีการขันมาเลยทั้งข้างบนทั้งข้างล่าง และนี่ก็สำคัญเขาเรียกว่าเลขเพจตัวถังนะครับ อย่างคันนี้เราจะเป็น Civic FC เนาะ Civic FC มันจะเป็นสติกเกอร์แปะมานะแต่ Civic FD นะครับผมหรือว่าก่อนโฉมใหม่เนี่ยจะเป็นรีเวทยิงนะครับแล้วก็เป็นเพจสีเขียว ดูตามหัวรีเวทได้ครับต้องไม่มีการถอดไม่มีการยิงเข้ามาใหม่นะครับ นี่คือของเดิมจากโรงงานในเครื่องในถังตรงตามนี้นะครับ ตรงตามเล่มนะอ่าเช็คประวัติได้เลยครับว่ารถประวัติศูนย์ตรงไหมนะครับ ถ้าหายแสดงว่ารถมีการโดนอัดข้างหรือแปะข้างมานะครับ เดิมต้องอยู่ครบนะฮะแล้วก็พวกคิ้วยางขอบประตูนี่ก็คือ ถ้ารถพวก Honda Civic ส่วนใหญ่นะถ้าเกิดรถมันไม่ดูแลนะครับ พวกนี้แตก แต่อันนี้นะครับ ลองดูฮะ ผมไม่ได้เปลี่ยนนะนี่เจ้าของเก่าเขาดูแลมาจากป้ายแดงเลย เดิมครับผม อ่ะ มาดู แผงข้างประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับ หนังต่างๆอยู่สภาพดีนะครับ หนังส่วนใหญ่นะพลาสติกจะมีแค่ชิ้นเดียวตรงนี้ แล้วก็ตรงกระจกนะครับ แล้วก็ตรงมือเปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียมเหมือนกันสีด้านนะครับผม อ่ะมาดูโครงสร้างเม็ดเดิมกลมตอกชัดเรียงสวยครับเนี่ยมันคือเนื้อเดิมๆเนื้อเนื้อด้วยกันนะรถไม่ได้มีการแบบชนมาอัดข้างมาแน่นอนนะฮะรับประกันได้ เบาะด้านหลังครับผม อันนี้ก็ผ่านการใช้งานมาครับ ปกติครับผมมีคนนั่งนะครับ แต่ก็โดยรวมถือว่าอยู่สภาพดีนะครับ ฟองน้ำนี่เป็นไงยังนิ่มเห็นไหมกดไปนี่ยังนิ่มฮะซีวิคครับผม จะทำที่วางแก้วก็ทำที่พักแขนด้วยเหมือนกันนะครับผม เป็นสีครีมเดิมจากโรงงานนะครับเบาะภายในเขาทั้งหมด ความสะอาดนี่เราดูฝ้าตามฝ้าเพดานได้นะครับผม สวยครับผม สวยมากรถบ้านๆเลยนะครับ มาดูครับล้อแม็กยางหลังฝั่งซ้ายนะครับ เป็นยางโยโกฮาม่าเป็นยางตัวเดซิเบลเหมือนกัน อี เจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมยางใหม่มากๆนะครับเนี่ยดูจากสะพานยางคือดูด้วยตาเปล่าหรือว่าจับลงไปเนี่ยก็เห็นนะนะว่าเห็นถึงความใหม่ของยางนะครับ เพราะว่าดอกยางยังเต็มมากๆเลยทีเดียวเจ้าของเก่าบอกว่าเปลี่ยนมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยตามการใช้งานครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับอืมแม็กตัวนี้เป็นแม็กแม็กเดิมโรงงานนะแม็กแม็กตัว E แม็กตัว E จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าถ้าเป็นตัว minor change แล้วนะครับผมโอเคโช้คเดิมของเดิมทั้งหมดนะครับ มาดูด้านท้ายครับผม ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีเป็นสปอยเลอร์เดิมจากโรงงานนะครับผม ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแปดเหลี่ยมนะครับโฉมนะเป็นโฉมที่เขาเรียกว่าขายดีที่สุดของ Civic เลยก็ว่าได้นะครับ เป็นดีไซน์ที่ข้ามมาจาก Dimension มาเป็น Civic โฉม FD เนี่ยผมบอกเลยว่าโห คนที่เขาคิดดีไซน์สมัยนั้นนะคิดได้ยังไงเนาะออกมาทุกอย่างลงตัวไปหมดนะครับผม แล้วก็เซ็นเซอร์ท้าย สี่ จุดนะครับ พร้อมกล้องหลังในตัวนะครับ กล้องหลังเนี่ยใส่เพิ่มมาให้นะลูกค้าเปลี่ยนจอกลางมานะครับ อ่า ใส่เพื่อมาให้แบบว่า ตอบสนองการใช้งานครับไม่ให้ให้มีกล้องให้มีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับเพื่อต่อเพื่อจอให้มันต่อบลูทูธได้นะครับเป็นรถสมัยใหม่นะครับผมตามการใช้งานจริงๆนะครับผม ปลายท่อครับผม จะมีฝั่งขวานะครับเป็นปลายท่อคู่นะครับ อ่า อันนี้นะครับมันมันเป็น สองจุดศูนย์ นะครับเจ้าของเก่าบอกว่าเห็นว่ามันสวยดีนะครับก็เลยใส่ สองจุดศูนย์ ซะเลยนะฮะของเดิมเป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ว่า สองจุดศูนย์ มันก็ก็ดูเท่ดีนะครับ โอเค เปิดท้ายมานะครับนะครับพวกตามตะเข็บ เนี่ยดูดิรถเดิมไม่เดิมกดไปในรู้เลยฮะนิ่มๆนี่ครับท้ายไม่มีโดนมาเลยนะครับเดิมหมดนะครับ ทั้งซ้ายและขวาดูได้เหมือนกันนะครับผม ดูช่องวางของก่อน Civic ครับผมช่องวางของค่อนข้างกว้างครับกว้างเลยดีกว่านะครับผม นี่มาดูยางอะไหล่กัน รถติดแก๊สมาไหมรถเดิมไม่เดิมรถโดนชนมาไหมนี่ครับดูตรงนี้เลยฮะ ซีลกาวเดิมโรงงานทั้งหมดครับรถไม่มีโดนแปะท้ายชนท้ายมานะครับรถเดิมนะครับผม อ่าเดิมนะครับแล้วก็ยางอะไหล่อยู่อยู่ครบนะครับนี่เป็นตัวแม่แรงของเขานะครับนี่ผมเดี๋ยวผมแกะขอให้ดู เออชึบ อ่ะนี่คือยางอะไหล่เดิมโรงงานนะครับยางอะไหล่เดิมเขาจะเป็นล้อกระทะนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะ เดิมๆเลยแล้วก็ นี่ สวยงามนะครับ ยางหลังฝั่งขวานะครับผมเป็นยางโยโกฮาม่าเหมือนกันนะครับเป็นตัวรุ่นเดียวกันหมดเลยนะครับยางปีสองพันยี่สิบสองนะครับล้อแม็กก็มีรอยทำมาใช้งานทั่วไปนะครับผมแต่โดยรวมถือว่ายังสวยครับผมโครงสร้างครับผมนี่เป็นไงได้ยินเสียงหนึบๆไหม นี่เป็นไงครับ เม็ดกลมเรียงสวยเดิมตอกชัดจากโรงงานนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะฮะ บ่งบอกถึงความเดิมได้เป็นอย่างดีครับผม แผงข้างประตูหลังฝั่งขวานะครับ เนี่ยครับหนังเดิม ทุกอย่างอยู่สภาพดีนะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ อ่ะโอเค น็อตประตูหลังฝั่งขวานะครับน็อตเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยมีการถอดประตูไปทำใหม่นะครับผม นี่แล้วก็สติกเกอร์ลมยางอยู่ในครบหมดนะครับนี่เขาไปเติมลมลมไนโตรเจนมานะครับเนี่ยเห็นไหมว่าปีหกหกเนี่ยต้องต้องไปเติมอีกรอบหนึ่งนะครับ คือเดือนสามนะครับนี่ รถดูแลดีตลอดครับไม่ต้องกังวล เพราะว่ายางยางนี้เขาก็เปลี่ยนบีควิกมานะครับผมมันก็เลยได้เติมลมไนโตรเจนฟรี อ่ามาดูโครงสร้างประตูฝั่งคนขับนะครับ นี่ครับผมเดิมๆเลยนะครับเม็ดกลมเรียงสวยตอกชัดนะครับ นี่ครับ คอนโซลฝั่งคนขับมีอะไรบ้างนะครับพับกระจกหูช้างนะครับปรับกระจกหูช้างซ้ายขวานะครับผมนี่ก็เหมือนกัน ปลดล็อกประตูล็อกประตูนะครับผมล็อกกระจกไฟฟ้ากระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะคนขับนะครับที่แบบเป็นกระจกไฟฟ้าธรรมดาแผงข้างประตูทุกอย่างอยู่สภาพดีนะครับคันนี้เป็นกุญแจไขนะนี่ผมให้ดูก่อนกุญแจไขเนาะ อ่า ก็ออปชั่นต่างๆของก็ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเพราะมันตัว E เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ห้องเครื่องก่อนจะไปข้างในนะครับผมไปดูห้องเครื่องกันไปเลย นี่ครับผม ก่อนจะไปดูเครื่องยนต์นะครับขอมาพามาดูโครงสร้างกันซะก่อนนะครับผม ว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับดูสติกเกอร์ฝากระโปรงได้ครับ สติกเกอร์เดิมยังอยู่นะก็โครงสร้าง ฝากระโปรงเดิมนะครับรถไม่เคยมีการถอดฝากระโปรงนะ แก้มก็เดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเนี่ยลองดูตามสีนะครับลองดูเนื้อมันนะครับมันคือเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับผม รับประกันโครงสร้างได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ฝั่งนี้ เหมือนกันนะครับฝากระโปรงไม่ถอดนะครับเดิมหมดเลยนะครับแก้มก็เดิมเหมือนกันนะครับผมซอกในทุกอย่างสภาพเดิมหมดเลย คันนี้นะครับทางงานรับประกันโครงสร้างได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมไม่มีคว่ำไม่มีตัดตกตัวถังนะครับและคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม คันนี้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันแปดร้อยซีซีนะครับเป็นเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆเลยครับรถไม่มีแต่งไม่มี modify ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เครื่องเดิมๆบล็อกเดิมๆนะครับผมทุกอย่างอยู่สภาพดีนะครับ นี่ดูดูน้ำมันเครื่องกัน ใสแจ๋วเห็นไหมครับ น้ำมันเครื่องใสมากนะครับผม อยู่สภาพดีมากครับรถไม่เคยขาดประวัติเข้าศูนย์นะครับ แล้วก็สภาพแบตเตอรี่ สังเกตได้ครับพอใครใช้แบตแอมรอนแบตเขียวนะจะรู้เลยว่าแบตนี้เป็นแบตที่ทนมากนะครับ แบตทนแบตเดิมมากๆเลยนะฮะ แบตดีแบตดีครับของดีเลยนะครับผม สภาพโดยรวมครับห้องเครื่องค่อนข้างสวยเลยครับคันนี้สะอาดมากนะครับประวัติศูนย์ตรงเป๊ะทุกระยะนะครับเดี๋ยวจะไปดูด้านในกันนะครับว่าออปชั่นด้านในของเจ้า หนึ่งจุดแปด อี Civic นางฟ้าคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมไปเลย อ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับคันนี้ อืมเชื่องเดียวติดนะครับผม เลขไมล์หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันนะครับผมประวัติศูนย์ตรงทุกระยะนะครับการันตีไมล์แท้นะครับคันนี้ สภาพโดยรวมครับผมถือว่าเนี่ยตามพรมอะไรต่างๆสภาพต่างๆถือว่าอยู่อยู่สภาพดีนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยอ่าเดี๋ยวดูสภาพต่างๆนะครับว่าตามคอนโซลนะครับพวกพลาสติกเป็นยังไงบ้างนะครับ พลาสติกทุกอย่างตามหน้าคอนโซลอยู่สภาพดีมากนะครับเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะตัวนี้เป็น หนึ่งจุดแปด อี เนาะมันก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผม สภาพถือว่าได้เดิมมากๆนะครับรถรักษาดีนะครับสีเทาตัดกับสีครีมสวยงามมากนะครับผม นี่ครับผมมาดูต่อไปจอครับผมจอมันสามารถเล่น เอฟ เอ็ม Bluetooth ต่อได้หมดนะครับอ่าอยู่ที่ใครชอบนะครับผมนี่ ต่อได้หมดเลยเห็นไหม เรดิโอทุกอย่าง ต่อได้หมดเลยนะครับ เป็นเป็น touch screen หมดนะครับ พอเปลี่ยนจอมาเนี่ยนะครับ multifunction ฝั่งซ้ายเนี่ยจะใช้ไม่ได้นะครับผม จะใช้ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเปลี่ยนจอมานะครับผม โอเค แอร์ด้านล่างนะครับ จะเป็นแอร์ออโต้นะ เป็นแอร์ดิจิตอลกันนะครับ นี่นะครับ ปรับปิด เอ ซี ปรับความแรงต่างๆ อุณหภูมิอยู่ฝั่งนี้นะครับผม ใช้งานง่าย มีช่องต่อเนี่ยครับ ที่เสียบบุหรี่ต่างๆนะครับ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมด้านล่าง นี่เงียบ ช่องเก็บของมีนะครับผม นี่ช่องวางของก็มีตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับก็จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับผม พี อาร์ เอ็น ดี นะครับ มีเกียร์ให้เล่นเยอะมากมาย Civic ตัวนี้นะครับ เกียร์ขับดีมากครับผม จังหวะเร่งจังหวะต่างๆนะครับ เหยียบปุ๊บมาเลยนะฮะ แต่ก็เป็น ซี วี ที เนาะก็ต้องดูแลมันนิดนึงนะครับ อย่าไปกระชากมันมากนะครับผม อ่า โอเค เบรกมือเป็นเบรกมือธรรมดาครับผม นี่ ช่องวางแก้วครับผม มีที่วางสองแก้วนะนี่กดปุ๊บ อ่า เดิมๆจากงานสปริงใช้งานได้ดีครับผม ที่วางของนี่ครับ มีหมดนะครับผม นี่ต่อ นี่เอาไว้ต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม จริงถ้าไม่ใช่ก็ถอดได้นะครับ ต่อ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ นี่ โอเค ผมอยากอยู่อยู่สภาพดีมากครับ cruise control มีนะครับ เพราะมันตัว E E จะมี cruise control นะ แต่ว่า multifunction ฝั่งซ้ายจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าจอเขาเปลี่ยนเป็นจอ Pioneer มานะครับ จะไม่ใช่จอเดิมเขา มันมันจะ multifunction ฝั่งนี้จะใช้ไม่ได้นะครับผม โอเค สภาพต่างๆ ทุกอย่างอยู่สภาพดีครับเพดานสะอาดนะครับ รถไม่มีแบบว่าไม่มีตรงไหนลอกนะครับ ไฟติดครบทุกดวงนะครับผม อันนี้เช็คเรียบร้อยกันนะฮะ โอเค ก็ราคาเท่าไหร่ครับผม เดี๋ยวเขาติดตามนะครับ ไปเลย เป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่เพื่อนๆได้รับชมเจ้า Honda Civic FD คันนี้เป็นไงครับ ชอบไหมครับผม อ่า หารถสภาพเดิมๆรถบ้านแท้ๆอยู่ไหมครับ ถ้าหาอยู่ลองดูคันนี้ได้เลยฮะ สภาพสวยสดแน่นอนนะครับ ราคาผมขายราคาเพียงแค่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม ประวัติสวยครับผม ประวัติตรงทุกระยะรถเดิมทั้งคันนะครับผมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำเหมือนน้ำท่วมมาเลยนะครับผม หากเพื่อนๆสนใจซื้อทำยังไงครับ หากซื้อสดนะครับ และไม่สะดวกมารับรถเองนะครับผม สามารถชำระเงินครบครับ ทางงานก็มีบริการส่งรถถึงบ้านท่านนะครับผม หากจัดไฟแนนซ์นะครับ โอนมัดจำจองเข้ามานะครับ ทางร้านจะมีเจ้าที่ไฟแนนซ์โทรเข้าไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับผม เอกสารครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมรอรับรถที่บ้านได้เลยครับ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook YouTube TikTok นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางงานโปรรถบ้านนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมแม็กนัมแล้วก็เจ้า Civic FD นะครับ หนึ่งจุดแปด อี ตัวนางฟ้าปีนี้นะครับผม ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพื่อนๆสนใจรถแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ เพราะว่ารถสภาพดีๆ สภาพสวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ